สวัสดีครับสวนกิติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพามาดูข้อดีข้อเสียของการลอยต้นพันธุ์ผักสลัดในแบบน้ำลึกนะครับข้างหลังผมเนี่ยซึ่งปกติผมจะไม่ลอยน้ำลึกมาเป็นเวลาหลายปีแล้วน่าจะ 3-4 ปีได้แหละ บังเอิญเคสนี้มันต้องลอยน้ำลึกเดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับว่าทำไมผมลอยน้ำลึกกับไม่ลอยน้ำลึกมันต่างกันยังไงสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ก็ทำมาหลายปีลูกค้าผมก็คือร้านอาหารโรงแรมร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วก็โรงแรมหลักๆก็ประมาณนี้ครับแล้วพามาดูครับว่า ลอยน้ำลึกเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงทำไมผมไม่ลอยแต่ทำไมรอบนี้ผมมาลอยน้ำลึกเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ต้นพันธุ์รุ่นนี้ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 25 มกราคมปี 68 ครับ ซึ่ง ปกติผมจะไม่เพาะเยอะอย่างนี้ผมจะเพาะแค่ต่อชุดแค่นี้ครับ แต่นี่ผมเพาะเป็น2เท่าที่ผมเพาะ สาเหตุเพราะว่า ผักรุ่นนี้เนี่ย บุรีรัมย์เดือนปลายเดือนกุมภาเนี่ยจะมี MotoGP เนาะอันนี้ก็คือป้อนโรงแรมส่ง MotoGP แต่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่ใช่ทุกโรงแรมทุกร้านอาหารที่ผมส่งนะ แค่ที่เดียวครับ ส่วนที่อื่นๆผมก็ให้ลูกสวนทำให้คนละที่คนละที่ไปเลยเพราะว่า ในช่วงที่มีงาน MotoGP เนี่ยเขาจะใช้ผักเยอะมาก อย่างโรงแรม เนี่ยที่ผมส่งอันนี้บอกแล้วอันนี้คือโรงแรมอมรีครับที่เวลาเราเข้าไปในสนาม ช้างสนามบอลน่ะมันจะอยู่ด้านหลังฝั่งขวา ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ใน Google ดูว่าโรงแรมในจังหวัดบุรีรัมย์โรงแรมนี้จะขึ้นชื่อมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเขาจะใช้วันละอย่างละ5 กิโลแต่เขาก็ใช้หลายวันครับในช่วง MotoGP เขาใช้ของผมอยู่ตรงนี้ใช้5ชนิดครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับว่าปกติเนี่ยผมจะไม่ลอยน้ำลึก ผมจะเพื่อนๆก็หลายๆคนก็ดูคลิปผมบ่อยเนาะแต่รอบนี้ลอยน้ำลึกเพราะว่า ไอ้ถาดผมเนี่ยที่ผมตัดเนี่ย มันอยู่กับลูกสวน เยอะมากแล้วผมจะไปตามเอาก็ ก็ ช่วงนี้มันเพาะเยอะเนาะก็เลยแบ่งกันเพาะไปซึ่งปกติส่วนใหญ่ผมจะเพาะเองแล้วแบ่งต้นพันธุ์ให้แต่รอบเนี้ยผมต้อง เพาะแล้วก็ให้เขาดูแลต้นพันธุ์เองเนื่องจากพื้นที่จำกัด แล้ว ถ้าผมจะตัดให้มันสั้นมันก็แค่รอบเดียวและอีกอย่าง การลอยน้ำลึก ผมไม่อยากลอยน้ำลึกเพราะว่า ผมใช้โฟมแบบนี้ครับใช้ฟองน้ำแบบนี้ครับเป็นฟองน้ำ ก่อสร้างซึ่งคุณสมบัติของฟองน้ำก่อสร้างเขาจะอมน้ำมาก พออมน้ำมากเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ย มันเกือบจะจมน้ำไปเลยเห็นไหมครับ มันมีปัญหาอะไร มันจะมีปัญหาในช่วงฤดูร้อน ฤดูร้อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาอมน้ำมากๆแบบนี้เนี่ย ซึ่งมันเกือบจะจมน้ำเนี่ยฮะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับฟองน้ำนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายจากประสบการณ์ผม มันจะมีปัญหาทำให้ผักพวกสีแดงเนี่ยฮะ อาจจะเป็น Red Oak Red Coral อะไรพวกเนี้ยที่เป็นสีแดงนะฮะ ถ้ามันจมน้ำมากๆเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยครับว่าอยู่ๆเนี่ย เขาก็จะค่อยๆตายตายตาย มันเป็นอย่างนั้นครับ แต่ช่วงเนี้ย บ้านผมมันไม่ได้ร้อนมาก ผมก็รู้อยู่ครับ ไม่ร้อนอ่ะลอยน้ำลึกได้ ผมก็ลอยน้ำลึก ซึ่งปกติผมไม่ลอยน้ำลึก ข้อดีของเขาก็คือเวลาลอยน้ำลึกเพื่อนๆจะสังเกตว่ารากมันจะยาว หลายๆคนฟิกมากเลยเฮ้ยรากต้องยาวก่อนไปปลูก แต่ผมบอกเลยนะ ผมปกติผมไม่ลอยน้ำลึกเนี่ยไม่ลอยมา 3-4 ปีแล้ว รากยาวไม่ยาวผมไม่สน เพราะว่าเวลาผมปลูกเนี่ย ผมจะเน้นเติมน้ำให้เต็มกล่อง จากนั้นรากมันก็จะฟูสวยมาเองครับ แป๊บเดียวไม่นานใช้เวลาไม่นานเลย ที่จะทำให้รากฟูสวย แค่นั้นครับ ผมไม่ฟิก แต่ข้อเสียของการลอยน้ำลึกคือ ปกติถ้าผมไม่ลอยน้ำลึกนะผมจะได้เติมน้ำทุกวัน พอเติมน้ำทุกวันเนี่ย ต้นกล้าจะโตเร็วมาก โตเร็วกว่าลอยน้ำลึกแบบนี้เลย โตเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัด และทีนี้ปัญหาหนึ่งเวลาเราลอยน้ำลึกหรือไม่ลอยน้ำลึกก็ช่างที่เราจะเจอก็คือเนี่ยเขียวๆเห็นไหมฮะ ตะไคร่น้ำ หลายๆคนกังวลอุ้ยมันจะเป็นอะไรไหมมันมีตะไคร่น้ำ ง่ายๆครับตะไคร่น้ำมันเกิดขึ้นเพราะเวลาแสงมันส่องมาโดน มันก็เป็นตะไคร่น้ำอยู่แล้ว แล้วมันก็จะมีพื้นที่แบบเนี้ย พื้นที่ว่างที่กล่องไม่เต็ม มันก็เป็นหรือแม้กระทั่งบนกล่อง บนแผ่นฟองน้ำก็มีตะไคร่น้ำตรงนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสครับ ปลูกไปเลย ไม่เป็นไร มันไม่ลามในกล่องหรอก พวกเนี้ยก็มีตะไคร่น้ำนะที่ผมปลูก เขาไม่ลามในกล่องหรอก เราไม่ต้องไปซิกว่า อุ้ยมันจะไปเป็นอย่างนั้น มันจะไปเป็นอย่างนี้ ผมขายผักทุกวันครับ ดังนั้นปัญหาตะไคร่น้ำเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจ เพื่อนๆก็ปลูกไปเลย เขาไม่ลามในกล่อง เพราะในกล่องเนี่ยแสงมันทะลุผ่านไปไม่ได้อยู่แล้ว ปลูกไปเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ มันเป็นเรื่องปกติยิ่งฤดูร้อนเนี่ย ตะไคร่น้ำยิ่งเยอะ เพราะแสงมันจัดแค่นั้นนะครับ ข้อดีของการลอยน้ำลึก มันได้ราก แต่ผมบอกเลยผมไม่เน้น เพราะเวลาลงกล่องจริงเนี่ย เราก็เติมน้ำให้มันเต็มกล่องอยู่แล้ว รากจะได้ฟูสวย ข้อเสียก็คือ ปริมาณปุ๋ยมันเปลี่ยนน้ำปุ๋ยไม่ได้นะมันเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนมันเยอะนะ มันเยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกเอาพี่จะไปยากอะไรพี่ก็เติมน้ำน้อยๆสิ <laughs> บอกเลยนะครับ ถ้าเติมน้ำน้อยๆแล้วขอบตรงนี้เหลือเยอะเนี่ย ถ้าไม่เต็มเนี่ย โอกาสที่มันทำให้ผักยืดก็มีนะครับ ถ้าเติมน้ำไม่เต็มกล่องเนี่ย เติมน้อยมากๆแบบ คือแค่มีน้ำนิดๆเนี่ย ผักยืดแน่นอนครับ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันโดนแสงไม่เต็มที่ มันจะยืดหาแสงมันจะไม่สวย เพื่อนๆดูก็ได้อันนี้ตรงนี้กับตรงนี้ ดูนะครับ อันนี้น้ำลดไปประมาณ2นิ้ว อันนี้ น้ำลดไปไม่ถึง1นิ้ว เพื่อนๆดูลำต้นนะ อันนี้น้ำลดไป2นิ้วดูฮะชูชันมาเลย ผักตัวนี้กับตัวเนี้ยผมว่าน่าจะชนิดเดียวกัน ดูฮะเนี่ย เป็นไงฮะลำต้นสูงกับไม่สูงต่างกันเลยนะครับมันมีผล ซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมันไม่สำคัญหรอก มันไม่สำคัญแต่เวลานี้บอกว่าต้นพันธุ์ยืดนี่ฮะหนึ่งในสาเหตุของต้นพันธุ์ยืดก็คือจริงๆต้นพันธุ์ยืดคือแสงมันไม่พอแค่นั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นผักสลัดก็ช่างถ้าเกิดยืดนี่คือแสงไม่พอแล้วถ้าเกิดว่ากล่องมันยุบลงไปเนี่ยน้ำมันยุบลงไป แล้วทีเนี้ยเวลาแสงแดดมันมีเฉียงมีเอียงเนาะ เขาก็โดนแสงไม่เต็มที่เขาก็มีโอกาสทำให้ยืดแบบนี้ได้เนี่ยมันยืดออก จะเห็นได้ว่าด้านข้างจะยืดมาก ตรงกลางอาจจะไม่ค่อยยืดแต่ด้านข้างนะดูฮะเนี่ย ยืดต่างกันเลยนะครับเพราะส่วนตรงเนี้ยมันโดนแดดสู้ตรงนี้ไม่ได้มันก็ยืดต่างกันแต่ถ้าน้ำเต็มดูฮะ ก็ไม่ยืด ไม่ค่อยยืดเห็นไหมฮะ ก็ต่างกันเลยนะครับแค่นี้ฮะ ลอยน้ำลึกมันก็ได้เรื่องรากปริมาณปุ๋ยที่ใช้ ทั้งปีทุกฤดูผมจะเพาะต้นพันธุ์ทุกๆ4วัน ช่วงนี้ขยับเป็น4วันคืนแล้วฮะเพราะว่า ผักถ้าช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยผักอาจจะขายยากเพราะผมเคยทำคลิปอยู่ว่าผักขายยากคือหลังปีใหม่ ประมาณ1สัปดาห์ไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นั่นคือผักจะขายยากเพราะผักมันออกเยอะ แต่หลังจากนั้นไปเนี่ยฮะ ขายง่ายเหมือนเดิมแล้วอย่างช่วงเนี้ยที่เพาะไปเนี่ย ก็ไปขายเอาปลายเดือน กุมภาแล้ว อย่างที่ผมเพิ่งลงเมล็ดลงฟองน้ำไปเมื่อวานเนี่ย ตัวนั้นก็ ไปขายเอาเดือนมีนาแล้วซึ่งช่วงนั้นก็จะยากแล้ว เดี๋ยวจะพูดเรื่องการลดปุ๋ยลดอะไรในช่วงฤดูร้อนอีกต่างหากคลิปนี้ก็คือพามาดูต้นพันธุ์ที่ ไม่ลอยน้ำลึกมีข้อดีข้อเสียยังไงก็แค่นั้นแหละครับ อย่างส่วนตัวผมถ้าถามว่าเลือกได้ผมไม่ลอยน้ำลึกหรอกเพราะว่า ผมจะได้เปลี่ยนน้ำปุ๋ยทุกวัน ต้นพันธุ์มันจะได้โตเร็วจะได้รีบปลูก พอต้นพันธุ์รีบปลูกสมมุติว่าหลายๆคนรอ14วันปลูกแต่ผม11 12วันปลูก แล้วทีนี้ก็มาถามกันดูตรงที่ปลายทางว่าหลายคนบอกว่าต้อง40กว่าวันเก็บผักขายที่สวนตอนนี้นะตอนนี้เลยวันนี้เลยเนี่ย32วันก็เก็บแล้วครับ แค่นั้นเลย ไม่ต้องรอหรอกครับไม่ขม ขมไม่ขมเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูทำเยอะมากเลยคลิปผักขมเนี่ยหลายๆคนก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจบ้างก็ถามผมก็ตอบเพราะผมเข้าใจว่า คนมันไม่ได้ดูคลิปทุกคลิปหรอกครับ เดี๋ยวรากมันก็มาอีกฮะเนี่ยไม่ต้องกังวลสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาดู ต้นพันธุ์ผักสลัด ที่ลอยน้ำลึกข้อดีข้อเสียเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ